แจ็คกับพี่ แจ็คเล่าอะไรให้ฟังเหรอ เมื่อกี้นกชนยังไง มีนกชนกระจกอีกแล้ว ว่ายังไงนะ เมื่อกี้เขาชนยังไงนะ แจ็คเห็นไหม อ๋อ จะแสดงให้ดู
มันมาตรงนี้
มันเออเริ่ม
ผมอยู่ตรงนี้
เออ
กำลังไปหานี่อยู่เลย หาอะไรกินอยู่
ก็ไปหาเออ
แจ็คมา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 
แล้วก็ได้ยินเสียง
เออเมื่อกี้ขอโทษขอโทษเมื่อกี้ตวาดใส่ขอโท
เออแล้วก็มาหาพี่แนน เออ
ษก็พี่แนนกลัวน้องกัดนกนี่นะเออขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจเออไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ โอ้งอนเออฮะเออขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษ ดราม่า ขอโทษ เมื่อกี้เสียงดังไง
อ๋อ
ตวาดเขาแล้วเขาก็เลยเห็น
แจ็คบ่นเหรอ แจ็คโอเคยัง
น้อยใจ
แจ็คโอเคไหม หายงอนพี่แนนยัง โอเคไหมหายงอนพี่แนนยัง
โอเคนะ โอเคนะรักกัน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  รักกันรักกันรักกัน